สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาสวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด WarTycoon สงครามบ่อน้ำมันนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปที่ผู้ชื่นชอบเฮลิคอปเตอร์ออกรบทางอากาศบนท้องฟ้าอันหวาดเสียว <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้ผมจะพามาเปรียบเทียบ KA52 กับ AH64 ใช่ไหมว่ามันจะต่างกันแค่ไหนนะอันนี้ผมไม่ได้เปรียบเทียบนะว่ามันโหดกว่ากันเพราะว่าสองลำนี้มันโหดต่างกันท่านผู้ชมฟังไว้โหดต่างกันนะแต่มันก็จะมีข้อด้อยข้อดีไม่เหมือนกันแต่ผมไม่บอกแล้วกันว่าอันไหนโหดกว่าท่านผู้ชมก็ไปเล่นกันเอาเองแต่ส่วนตัวผมชอบ AH64 อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะแต่ผมก็ชอบ KA52 เหมือนกันแหละชอบเท่าๆกัน ผมก็เลยเอามาเปรียบเทียบกัน ไม่อยากบอกว่าลำไหนมันโหดกว่าหรอกท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีความโหดต่างกันนะเข้าใจไหมและจุดด้อยต่างกันโอเค ก่อนไปฟังผมบ่นก็ฝากกดไลค์ให้ถึง9ไลค์ได้ไหมครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะพามาพูดถึงเรื่องของข้อที่1กันเลยไปข้อที่1นะครับผมนะความเร็วในการเคลื่อนที่ของ AH64 นะเว้ยทำไมไม่ค่อยได้ยินเสียงแล้วเอาเสียงขึ้นได้ปะ ความเร็วของ AH64 นี่จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่วะบินเต็มที่นะประมาณ170นะท่านผู้ชมใช่ไหมเห็นไหมเข็มไมล์ speed มันขึ้นนะ ความเร็ว170 160 170อะไรประมาณนั้นนะครับผมความเร็วความเคลื่อนที่ความพลิ้วนี่กลางๆนะไม่ค่อยพลิ้วมากเท่าไหร่แต่มันก็แบบสัมผัสยากท่านผู้ชมเนี่ยความพลิ้วความอะไรเห็นไหมมันก็หันปกติดีอะไรก็ว่ากันไปนะท่านผู้ชมความเร็วก็จะประมาณอยู่ที่170นะของ AH64 โอเคมาไวไปไว ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องถุยเอาใหม่ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องของความเร็ว K52 นะแต่ใน speed มันบอกว่า3ขีดเลยนะของ AH64 มันก็3ขีดเหมือนกัน แต่ความเร็วมันน่าจะเร็วกว่าหรือเปล่าสำหรับ K52 นะท่านผู้ชมนะผมไม่รู้เหมือนกันรอดูว่ามันจะความเร็วเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้ผมเคยลงคลิปไปแล้ว นี่2ใบพัดอันโดดเด่นของเรานี่ความเร็ว K52 จะอยู่ที่ประมาณ210นะท่านผู้ชมซึ่งเร็วกว่านะเร็วกว่า AH64 แต่ผมจะบอกนะแต่มันไม่ได้มีผลอะไรมาก แต่มันความเร็วมันข้อดีก็คือมันพลิ้วนะ ความพลิ้วนี่มันก็แบบหันการหันอะไรก็เท่าๆกันนะท่านผู้ชมการหันซ้ายหันขวา แต่ความเร็วมันเร็วกว่านะท่านผู้ชมนี่ มันอาจจะสัมผัสไม่ได้นะเว้ยใช่ไหมแต่เข็มไมล์มันก็บอกว่า210อะไรประมาณนั้นนะเห็นไหมมันก็เร็วกว่าแหละท่านผู้ชมความพลิ้วก็พลิ้วใกล้ๆกันนะโอเคเรื่องความเร็วก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมยิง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  มานะครับผมข้อต่อมาเราจะมาพูดในเรื่องของความถึกนะท่านผู้ชม ความถึกขีดความถึกของ AH64 นี่จะอยู่ที่1ขีดนะ ของ K52 ก็อยู่ที่1ขีดแต่ผมว่ามันต้องต่างกันแน่นอนผมจะมาทดสอบโดยการใช้ Stinger นะครับผมในการยิงนี่ Stinger ของเรา ในการยิงใส่ยานพาหนะนะครับผมว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรว่ามันจะถึกแค่ไหนเว้ยโอเคผมจะมาทดสอบอันนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่ามันเข้ามาในเกมก่อนนะท่านผู้ชม ผมจะไปยิงตรงไหนดีวะ นี่นะท่านผู้ชม มานะครับผมนัดแรกนะครับผม หนึ่งที สองที สามทีโอ้โหขนาดบางนะเนี่ยถึกเหมือนกันนะเนี่ย สี่ทีนะท่านผู้ชมสี่ทีแตกนะครับผมสำหรับความถึกของ AH64 โอ้โหถึงกับไหม้กันเลยทีเดียว มาต่อมาเรามาดูความถึกของ KA52 ของเรา แล้วผมยืนยิงอยู่นี่มันจะแตกโดนตัวเองปะเนี่ย ลองดูครั้งที่หนึ่ง หนึ่งที สองทีโอ้โหแตกใส่กูด้วย <laughs> มาท่านผู้ชมเมื่อกี้สองแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลงมายิงนี่ดีกว่าสองทีใช่ไหม สามที สี่ทียังไม่แตกนะผู้ชม ห้าที หกที น่าจะไม่หกที สรุปก็คือ KA 52ถึกกว่า AH 64โอ้โห ถึกกว่าเลยเลย ต่อมานะครับผมจะมาพูดในเรื่องของกระสุน bomb missile ต่างๆภายในเครื่องบินนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอันแรกก่อนนะครับผมนี่ ของ AH64 อันแรกนะครับผมตรงคอนโซลนั่งด้านหน้านี่นะครับผมมันจะมีปืนกระสุนเจาะเกราะซึ่งมี damage ที่รุนแรงมากแล้วก็กระสุน mag เยอะมากนะครับผม สามารถให้เพื่อนมานั่งยิงได้นะครับผมยิงได้แบบ โอ้โห360องศากันเลยทีเดียวแต่แงนขึ้นฟ้าไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าจะเป็นการยิงตัวเองนะครับผม เป็นปืนที่รัวมากนะครับผมน่าจะเป็นปืน minigun หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เป็นปืนที่รัวมากแล้วก็ cooldown เร็วอะไรประมาณนั้นเราสามารถให้เพื่อนเรามานั่งยิงได้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เรามาดูในเรื่องของ missile ต่างๆนะครับผมมี missile ล็อกเป้านะครับผมอันนี้ไม่มีปืนธรรมดาเหมือน KA 52เดี๋ยวก็พูดกันเรื่อง KA 52เรามาพูดถึง AH 64ก่อนแล้วกัน มันจะมี missile ที่ไม่สามารถล็อกเป้าได้นะครับผมซึ่งมัน damage แรงมากนะครับผม เราสามารถคลิกเมาส์ยิงได้รัวๆเลยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดเด่นของอันนี้นะครับผมของ AH64 นะเว้ยเป็นจุดเด่น38นัดแต่ข้อเสียคือ cooldown นานมากแล้วก็มี missile ล็อกเป้านะครับผมอันนี้ไม่มีตัวอย่างให้ดูเพราะในเซิร์ฟมีผมอยู่คนเดียวนะครับผม นี่เห็นไหมอันนี้เป็น missile ล็อกเป้า8นัดนะครับผม cooldown นานเหมือนกันอันนี้คือข้อเสียแต่ข้อดีคือมันสามารถยิง safe zone ชาวบ้านเขาได้แบบสบายๆเลย สำหรับ missile ทั้งสองอย่างนะ อันล็อกเป้าเราก็สามารถยิงแบบไม่ล็อกเป้าก็ได้นะท่านผู้ชมแต่อันไม่ล็อกเป้าเราไม่สามารถไปล็อกเป้ามันได้นะอันที่มี38นะสำหรับ bomb นะครับผมอันนี้ก็เป็น อีกอย่างหนึ่งที่ผมโคตรชอบใน AH64 แล้วกันมันมี bomb ล็อกเป้าด้วยอะไรประมาณนั้น สำหรับกระสุนเป็นอะไรที่โคตรโหดเลย อันนี้เหมาะกับจู่โจมทางอากาศนะครับผมแล้วก็ภาคพื้นดิน นะภาคพื้นดินก็โหดเหมือนกัน แต่จู่โจมทางอากาศจะโหดที่สุดละ ถ้าไม่รวม MI 24ของเติมนะเห็นบอกว่ามันมี missile ล็อกเป้าแล้วใช่ไหมแต่ก่อนมันไม่มี อันของเติมอะโอเค มาต่อมามาดูในเรื่องของ KA 52นะครับผม แต่ผมลืมพูดเรื่องหนึ่งเว้ยขีด firepower นี่มันเท่ากันนะสามขีดเท่ากันสถานะน่าจะใกล้ๆเคียงกัน โอเค A52 นะครับผมจะไม่มีที่นั่งสำหรับให้ยิงนะ ของเพื่อนอันนี้มีแต่ที่นั่งสำหรับยิงคนเดียวนะครับผม มันจะมีกระสุนเจาะเกราะนะครับผมกระสุนเจาะเกราะซึ่งเป็นกระสุนที่ cooldown เร็วมากนะท่านผู้ชม เป็นกระสุนที่ cooldown เร็วมากกระสุนเจาะเกราะนี่ดูดิ ยิงแบบนี้นะครับผมแบบยิงได้แบบ ผมว่าไม่ต่ำกว่า500นัดนะท่านผู้ชมดูดีๆมันยิงสาดไปแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเพิ่งครึ่งหลอดผ่านไปนะท่านผู้ชม เราสามารถยิงได้อย่างต่อเนื่องอันนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะแต่มันยิงคนค่อนข้างยากนิดนึงนะแต่ถ้ายิงโดนก็ไม่เหลือเหมือนกันเป็นกระสุนเจาะเกราะที่ดีแล้วก็ cooldown เร็วนะท่านผู้ชม ถ้ายิงไม่โดนเราก็ยังมีโอกาสแก้ตัวในการ cooldown ใหม่นะเพราะว่ามัน เป็นอะไรที่ cooldown เร็วมากแล้วก็มี missile นะครับผม missile 24 นัดนะ missile นี่ไม่ใช่ missile ล็อกเป้านะครับผม ยิงได้แต่ทางบกแต่ถ้าใครยิงทางอากาศโดนก็ถือว่าโชคดี เพราะว่ามันเล็งยากมากทางอากาศแต่ภาคพื้นดินนี่ง่ายมากเราสามารถสาด missile กับกระสุนพร้อมกันได้แบบง่ายดายเลยนะท่านผู้ชมถ้าแบบศัตรูอยู่ภาคพื้นดินอะไรประมาณนั้นสมมติว่ามัน cooldown เสร็จใช่ไหมเราก็ยิงแล้วก็สาดอะไรแบบนี้พร้อมกันเห็นไหม ศัตรูแทบจะไม่รอดเลยนะบอกเลยต่อสู้ภาคพื้นดินนี่อันนี้เป็นคอปเตอร์ที่โหดลำหนึ่งเลยนะ แต่มันไม่สามารถสู้กับ AH64 ได้นี่ผมขอฟันธงเลย เพราะว่ามันสู้ยากนะถ้า AH64 ไม่จอดอยู่เฉยๆอันนี้ก็ มีโอกาสน้อยมากที่จะชนะ AH64 เพราะ AH64 มันมี missile ที่ล็อกเป้าอะไรประมาณนั้นในเรื่องของกระสุน bomb แต่อันนี้มันจะดีอย่างหนึ่งในข้อดีมันจะมีกระสุนเจาะเกราะ แต่ AH64 ก็มีนะแต่มันต้องขี่กับเพื่อนเว้ยอันนั้นให้เพื่อนบังคับยิงนะอะไรประมาณนั้น แต่อันนี้มันยิงคนเดียวไงแต่ข้อเสียคือมันไม่มี missile ล็อกเป้าอะไรประมาณนั้นสำหรับเรื่องกระสุน bomb ต่างๆก็จะประมาณนี้นะ ต่อมาเราจะมาพูดในเรื่องของความคุ้มค่านะแต่ผมจะไม่การันตีนะอันไหนคุ้มกว่าหรือจะการันตีดีวะสำหรับผมนะอะไรคุ้มกว่าเนี่ยโอเคมาฟังกันเลยความคุ้มค่านะครับผมสองลำนี้เป็นยานพาหนะที่ทำภารกิจเอาในเกมนะท่านผู้ชมบางคนอาจจะยังไม่มีบางคนอาจจะยังเป็นมือใหม่ใช่ไหมล่ะ ผู้เล่นเก่าอย่างเราก็มีแล้วนะบางคน โอเคสิ่งที่จะได้มานะครับผม อันนี้ผมจะพูดเลยแล้วกันผมจะไม่ออกไปขับให้ดูขี้เกียจ spawn เวรกรรม <laughs> มาผมจะมาพูดถึงเรื่องของ AH64 ก่อนแล้วกันนะครับผม ความคุ้มค่าที่จะได้มันมานะว่ามันจะคุ้มแค่ไหน อันนี้ สำหรับผู้ที่ rebirth 3รอบขึ้นไปนะค่อยจะทำภารกิจนี้ได้นะครับผมเพราะว่า rebirth 3รอบขึ้นไปก็คือเราจะได้ฐานเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมอันนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าที่จะได้ที่จอดเฮลิคอปเตอร์นี่มันต้อง rebirth กี่รอบนะครับผม สิ่งที่จะได้ AH64 มาก็คือเราต้องเอาเฮลิคอปเตอร์นะครับผมซึ่งมันจะมีเฮลิคอปเตอร์พื้นฐานให้เราไปสามารถเอาไปทำภารกิจได้นะครับผมอย่างเช่น AH6 ใช่ไหมเนี่ยมันสามารถเอาไปยิงคนได้อะไรประมาณนั้น มันจะให้เราไป ยิงคนนะครับใช้เฮลิคอปเตอร์ไปยิงคน 25 kill ก็จะได้ AH64 มาอันนี้ผมถือว่ามันเป็นภารกิจที่ง่ายมาก สำหรับการยิงคนเพราะว่าการยิงคนในเกมนี้มันฆ่าได้ง่ายมากนะท่านผู้ชมเพราะว่าคอปเตอร์มันโหดมากใน map นี้นะ War Tycoon นี่ อันนี้ผมแนะนำให้เอา AH64 ก่อนก็ได้นะ เพราะว่ามันมี bomb ล็อกเป้าอันนี้คือข้อดีหลักๆเลย มาต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องของ KA52 นะครับผม KA52 นี่เป็นภารกิจที่ยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ภารกิจก็คือมันจะให้เรานะครับผมใช้เฮลิคอปเตอร์นะไปยิงเฮลิคอปเตอร์ด้วยกันนะเว้ยซึ่งเฮลิคอปเตอร์มัน สำหรับผู้เล่นใหม่นี่อาจจะยังไม่มีเฮลิคอปเตอร์ที่ล็อกเป้าแต่ถ้าใครแบบอยากเติมซื้อเฮลิคอปเตอร์ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะนี่ซื้อเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นี่999 Robux นี่ก็สามารถซื้อได้นะครับผมนะ แต่ผมไม่ได้ซื้อนะครับผมได้แค่แนะนำเผื่อใครอยากซื้อไว้ถ้าเป็นแบบผู้เล่นใหม่ไม่มี เฮลิคอปเตอร์ไว้สำหรับล็อกเป้านี่อะไรประมาณนั้นนะท่านผู้ชม แต่ถ้าเราเอาเฮลิคอปเตอร์ธรรมดาไปยิงชาวบ้านเขานี่มันก็จะยากนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมกว่าจะได้30ลำนี่ยากมากเลยนะ แต่ความคุ้มมันก็คุ้มแหละท่านผู้ชมแค่ bomb ล็อกเป้าไม่มีนะใน KA52 แต่ต่อสู้ภาคพื้นดินได้โหดมาก แต่ที่ผมแนะนำให้ทำ quest ก่อนก็คือเอา quest AH64 ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมพอท่านผู้ชมได้ AH64 มาท่านผู้ชมก็เอา AH64 ไปยิงคอปเตอร์ชาวบ้านเขามันก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมล่ะโอเค ก็จะประมาณนี้นะความคุ้มค่านะ AH64 น่าจะคุ้มกว่านะครับผมไม่คุ้มกว่าดิคุ้มก่อนแล้วก็เอา AH64 ไปทำ quest เอา KA52 อะไรประมาณนั้นโอเคความคุ้มค่าก็จะประมาณนี้นะครับผมต่อมานะครับผมจะมาพูดในเรื่องของความเท่นะครับผมอันนี้ไม่มีอะไรนะข้อนี้ <laughs> ท่านผู้ชมสามารถกดปิดคลิปไปได้ <laughs> ความเท่การดีไซน์การออกแบบนะครับผมอันนี้มันน่าจะอิงมาจากของจริงนะครับผมท่านผู้ชมผมไม่สามารถวิจารณ์อะไรได้เพราะว่า map นี้มันทำยานพาหนะได้แบบสมจริงมากนะท่านผู้ชมผมก็ชอบเลยอันนี้มัน การดีไซน์การออกแบบมามันก็แบบเท่ดุดันนะท่านผู้ชมแบบดูดำๆเนี่ยข้อดีคือมันสามารถใช้ออกรบตอนกลางคืนได้แบบท่านผู้ชมแทบจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันกลมกลืนกับ สถานการณ์ตอนกลางคืนอะไรประมาณนั้น <laughs> อันนี้คือข้อดี ของการดีไซน์ออกมาสีดำนะครับผมสำหรับ AH64 นะมาต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องของความเท่ของ KA52 นะครับผมท่านผู้ชม KA52 เนี่ยจะมีหมายเลข88ใช่ไหมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรจะเป็นลายทหารเว้ยเป็นลายทหารลายวัว <laughs> ดำเทาอะไรประมาณนั้นแล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งในลำนี้ที่สุดก็คือท่านผู้ชมอาจจะรู้แหละ <laughs> ท่านผู้ชมอาจจะชอบมันผมหรือไม่ชอบมันผมก็ไม่รู้ มันมีใบพัดคู่เว้ยท่านผู้ชมซึ่งมันพัดแบบ เป็นคนละทิศทางเลยนะเว้ยมัน เป็นอะไรที่เท่มากนะแล้วก็ลายอะไรนี่ ก็ใช้ได้นะใช้ได้ ไม่ขอพูดเยอะแล้วกันลำนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดผมแค่ชอบใบพัดมันผมเลยเอามาพูดนะ มาท่านผู้ชมโอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับ การมาเปรียบเทียบ KA52 กับ AH64 นะแต่ ผมแนะนำให้เอา AH64 ก่อนแล้วกันท่านผู้ชม มันมี missile ล็อกเป้านะครับผมเพื่อที่เราจะไปต่อสู้กับ MI24 ได้สบายๆหรือไปต่อสู้กับอะไรก็ได้ในแบบนี้สบายๆกว่า KA52 เพราะว่า KA52 เนี่ยมันจะถนัดภาคพื้นดินมากกว่า อะไรประมาณนั้นมา โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมกับการมาพูดมาวิจารณ์ ยานพาหนะต่างๆนะครับผม โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย